สวัสดีครับทุกคนนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอสวัสดีก่อนนะครับผมไม่ได้หายไปไหนนะครับก็คือมีธุระก็ไม่ค่อยว่างเลยครับเดี๋ยวนี้ก็ผมก็จะมาสรุปให้เลยนะครับสรุปให้เลยก็ ช้าไปหน่อยแต่ก็ สรุปให้เลย อ่าผมก็ขอคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนสูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอ่า อันนี้คือสูตรที่ รวมสูตรนะครับอันนี้คือรวมสูตรนะครับรวมสูตร ทั้งหมดมีแปดสูตรนะครับผมเลยเล่นเร่งรัดเลยนะครับคือว่า ก็จะเร่งรัดคือรวมสูตรไปเลย เอาผมจะเน้นๆคือว่าจะเน้นให้เลยครับ อันไหนที่จะชนตัวไหนสรุปตัวไหนผมจะเร่งรัดให้เลยอันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง ก็จะได้งวดที่แล้วที่ออกแปดหนึ่งสอง ห้าหนึ่งเก้านะครับสี่เจ็ดก็เหมือนเดิมนะครับคือเอาสูตรที่หนึ่งเอาเก้าและบวกเจ็ดตั้งนะครับก็มาบวกกันได้หกเจ็ดแปดนะครับ ถ้าคนที่เก่าๆจะจะรู้สูตรนะครับผมจะเร่งรัดให้เลยนะครับก็จะเป็น สูตรที่หนึ่งจะได้หกเจ็ดแปดนะครับก็จะได้สามตัวนี้นะครับหกเจ็ดแปดนะครับสูตรที่หนึ่ง อ่า สูตรที่สอง อันนี้คือสูตรที่สองก็เหมือนเดิมนะครับ แปดหนึ่งสอง ห้าหนึ่งเก้า สี่เจ็ดนะครับก็เหมือนเดิมคือตามสูตรที่สองคือเอาหนึ่งบวกกับหนึ่งนะครับ ก็ จะได้สอง สาม สี่นะครับก็จะได้สอง สาม สี่ตัวนี้นะครับสอง สาม สี่ ต่อไปเลยนะครับไม่ช้าครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปคือสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม ก็ งวดแล้วออกแปดหนึ่งสอง ห้าหนึ่งเก้าครับสี่เจ็ดสูตรที่สามนะครับก็จะเอาหนึ่งบวกสองนะครับ เท่ากับสาม สี่ ห้านะครับ ก็ได้ได้สาม สี่ ห้า ได้ตัวนี้นะครับ สูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็เอาแปดหนึ่งสอง ห้าหนึ่งเก้าตั้งนะครับแล้วสี่เจ็ดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับของสูตรที่สี่ก็ได้คือสองบวกสี่นะครับ ได้หกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปด ก็ดูแล้วก็จะมีตัวนี้ที่จะไปชนกับตัวที่ สูตรที่สองครับสูตรที่สี่จะไปชนกับสูตรที่หนึ่งนะครับเพราะคล้ายกันนะครับเหมือนกัน สูตรที่ห้าต่อไปเลยนะครับสูตรที่ห้า แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะครับสี่เจ็ดนะครับก็จะได้ห้าบวกสี่นะครับ ก็จะได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ อันนี้ไม่เหมือนใครนะครับแหวกแนวนะครับสูตรนี้คือแหวกแนว อ่าต่อไปเลยนะครับสูตรที่หกนะครับ สูตรที่หกก็จะเป็นแปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะครับสี่เจ็ดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับทำตามสูตรนะครับคือแปดบวกเจ็ดนะครับ เท่ากับสิบห้าคือได้ห้าหกเจ็ดนะครับ ได้ห้าหกเจ็ดตัวนี้นะครับ ห้าหกเจ็ดคือไปเหมือนไปชนสูตรที่หนึ่งนะครับเพราะว่าหนึ่งจะมีหกและเจ็ด แปดมาห้านะครับก็ ยังต้องดูก่อนนะครับว่าผมจะเอาสูตรไหนชนนะครับต่อไปคือสูตรที่เจ็ดเลยนะครับสูตรที่เจ็ด สูตรที่เจ็ดก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะครับสี่เจ็ดก็ทำตามสูตรนะครับก็คือจะได้ห้าบวกหนึ่งบวกเก้านะครับ ก็ได้ห้านะครับ แต่หกนี้คงที่นะครับเอามาบวกกันก็เป็นสิบเอ็ดนะครับก็เอาหนึ่งตัวเดียวนะครับ สองคงที่มาบวกกันก็เป็นสาม สามบวกอีกหนึ่งคงที่ของเขานะครับก็จะเป็นสี่นะครับก็จะได้หนึ่งสามสี่นะครับ อันนี้เป็นสูตรนะครับ สูตรเจ็ดจะมาบ่อยมากเลยนะครับบ่อยมากก็จะมีหนึ่งสามสี่นะครับ หนึ่งสามสี่ อ่าสูตรแปดนะครับสูตรแปด แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะครับสี่เจ็ดนะครับก็จะได้หนึ่งบวกแปดนะครับ ก็อันนี้คือสูตรที่แปดนะครับก็จะได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งถ้าย้อนดูหลังๆนะครับสูตรหนึ่งถึงสูตรแปดนะครับทำอย่างไรก็ย้อนไปดูนะครับ ผมจะเร่งรัดเลยนะครับ เพราะว่า ผมก็มีธุระด่วนนะครับ พวกนี้ไม่ค่อยจะว่างเลยก็ จะมาทำให้เลยนะครับแล้วใกล้จะ ใกล้เข้ามาอีกแล้วนะครับก็จะจะช้านะครับผมก็ทำให้เลยนะครับจับคู่ ชนสูตรสูตรหนึ่งและสูตรสองนะครับผมจะเอาสูตรหนึ่งกับสูตรสองมาชนกันนะครับ งวดที่แล้วผมเอาสูตรหนึ่งกับสูตรหกนะครับ ก็ก็ได้โต๊ดนะครับ ก็ได้ไม่ตรงนะครับแต่เนี่ยนี่คือสูตรหนึ่งกับสูตรหก ตรงกันนะครับ ก็ไม่สามารถเอาไปชนกับตัวไหนได้แต่ผมจะเน้นคือสูตรสองสูตรสองคือว่า เข้ามาตลอดนะครับสูตรสอง ก็จะเอาไปโซนสูตรหนึ่งเพราะสูตรหนึ่งตายตัวนะครับ คือตั้งหลักตายตัวคือสูตรหนึ่งเลยก็จะหาไปจับโซนสูตรหนึ่งได้ถ้าใครรู้ว่าตัวไหนมาอย่างเงี้ย อ่าเอาที่เลขที่แหวกแนวเขามาเนี่ยไปโซนสูตรหนึ่งได้เลยนะครับ เอาของผมไปตั้งแล้วก็ลองไปทำดูว่าเอาสูตรห้าก็ได้ไปโซนกับสูตรหนึ่งก็ได้แต่ของผมก็จะเอาสูตรหนึ่งโซนกับสูตรสองนะครับ แต่ตั้งมาแล้วคือต้องเอาสูตรหนึ่งเป็นหลักนะครับสูตรหนึ่งตั้งเป็นหลักก็จะได้หกเจ็ดแปดเป็นหลักเลยตายตัว แล้วก็ไปหาเลขอะไรมาใส่ก็ได้ไปชนกันนะ อ่าแต่ผมจะเน้นเลยคือว่าเอาสูตรหนึ่งและสองแล้วกัน แต่สองผมบอกเลยนะครับเลขสองเนี่ย สองดับนะครับ ดับ ดับ สองนะครับดับสอง บน ดับสองบน สองดับไปแล้วนะครับสองดับ ถ้าสองดับคือไม่ต้องเอาลงนะครับสองดับแต่ผมจะ เอาลงไปคร่าวๆนะครับก็จะได้หกสอง ก็คือสองหก สองเจ็ดสองแปดนี้นะครับ ก็จะไล่ขึ้นไปอย่างนี้นะครับสองหกสองเจ็ดสองแปด สามหก สามเจ็ดสามแปดอย่างนี้นะครับแล้วก็สี่หก สี่เจ็ดและสี่แปดนะครับเราจะได้เก้าชุดนี้นะครับเก้าชุดนี้ ก็จะมีย้ำอีกทีหนึ่งคือสองหกสองเจ็ดสองแปดสามหกสามเจ็ดสามแปด สี่หกสี่เจ็ดและสี่แปดนะครับ ตัวนี้เราจะเน้นคือในกรอบนี้นะครับ เน้นในตัวกรอบคือสองดับไปแล้วไม่ต้องไปใส่ใจเลยนะครับสองดับ อ๋ออันนี้คือสูตร สูตรหนึ่งและสูตรสองนะครับ ถ้า อันนี้คือผมจะตั้งสูตรตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับตัวสูตรที่หนึ่งเป็นหลัก ถ้าใครชอบสูตรแปดก็เอาเก้ามาชนได้นะครับศูนย์มาชนได้นะครับหนึ่งมาชนกับนี้ก็ได้ แต่ผมเน้นคือหนึ่งสูตรหนึ่งและสูตรสองครับใครรักคือชอบสูตรไหนก็เอาไปชนเอานะครับดูเอาเองนะครับ อ่าต่อไปผมจะให้ดูสองตัวล่างเลยนะครับสองตัวล่าง ของสูตร สูตรที่หนึ่งก็เข้ามาตลอดนะครับสูตรที่หนึ่งของงวดที่ออก หนึ่งสี่ก็ได้หนึ่งได้เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับให้อันนี้คือย้ำให้ดูนะครับย้ำให้ดู สี่สองก็เข้านะครับสองสี่ แปดสามก็เข้าสามตัวเดียวนะครับเจ็ดห้าก็ได้ห้าเจ็ดนะครับเจ็ดห้าก็เข้ามาอย่างกับตัวนะครับบางอันก็เข้าสองครับ ห้าศูนย์ก็ออกห้านะครับ หนึ่งห้าออกหนึ่งนะครับ เจ็ดศูนย์ออกศูนย์นะครับ หกสี่ได้หกนะครับ ศูนย์แปดได้แปดและศูนย์ หนึ่งสี่ได้สี่ ห้าแปดได้แปดนะครับ สี่เจ็ด ได้สี่นะครับ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับเข้าตลอดนะครับ อ่าอันนี้คือสูตรที่สองก็พลาดมั่งนะครับก็คือหนึ่งสี่ได้หนึ่งนะครับสี่สองเห็นไหมที่ผมติ๊กไว้คือพลาดคือพลาดถ้าเข้าคือเข้านะครับผมจะบอกอย่างนี้นะครับ แปดสามคือแปดนะครับ เจ็ดห้าคือเจ็ดห้านะครับ ห้าศูนย์ต่อไปก็ได้ศูนย์นะครับ หนึ่งห้าได้ห้านะครับเจ็ดศูนย์ได้เจ็ดนะครับหกสี่พลาดนะครับ ก็คือพลาดคือพลาดนะครับ ศูนย์แปดได้แปดนะครับ หนึ่งสี่ได้สี่นะครับห้าแปดได้ห้านะครับสี่เจ็ดได้เจ็ดนะครับ อันนี้คือ ของสองตัวล่างนะครับสูตรหนึ่งและสูตรสอง อันนี้ผมก็จะมาสรุปให้เลยนะครับสรุป สองตัวล่างและสอง ตัวบนพร้อมๆกันนะครับ อันนี้สรุปเลยคือเร่งรัดเลยนะครับเร่งรัดคือสองสรุปสองตัวบน สองตัวบนก็จะได้ สามหกสามเจ็ดสามแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด สองผมไม่ดึงนะครับสองดับ ผมไม่ดึงมาเลย ก็จะได้ หกตัวนี้นะครับหกตัวนี้เป็นหลัก อันนี้คือเด่นสามตัวบนนะครับก็จะได้หนึ่งหกสามนะครับหนึ่งหกสาม คือ เขียนไว้หนึ่งหกสามถ้าแยกออกมาก็จะเป็นหนึ่งหก หนึ่งสาม แล้วก็หกสามนะครับ ก็เอาติดไปมั่งก็ได้นะครับคือคัดลอกคือแยกออกมานะครับ ก็จะเน้นๆนะครับตอนนี้ก็คือจะมาตัวนี้นะครับ ตัวสามมากกว่า แต่ก็อย่าพึ่งทะล่าใจนะครับ ก็สรุปสองตัวล่างเลยนะครับสองตัวล่าง สองตัวล่างคือ สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรหนึ่งก็มีดังนี้นะครับก็จะมี เก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าแล้วก็หกนะครับ ก็ที่ผมเด่นเลยก็ เด่น เก้าและศูนย์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือสี่กับห้านะครับ แต่ผมเน้นคือเด่นคือเก้าและก็สี่นะครับที่จะเด่นเด่นเลย ห้าตัวรองนะครับห้าเป็นตัวรอง ห้าตัวรองนะครับก็ติดไว้นะครับก็ตัวรองผมก็จะลงให้เลยคือ เก้าสี่นะครับเก้าสี่เก้าห้า เก้าหก แล้วก็ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หกนะครับ ผมจะลงให้หนึ่งสี่ หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหกนะครับ หนึ่งผมบอกเลยว่าหลุด หนึ่งกับหกนี้ของผม บางสูตรไม่มาเลยก็จะมีเก้าและศูนย์และสี่ห้าผมก็จะตัดตัวนี้ออกเลยนะครับ ผมก็จะเน้นแค่ ในกรอบนะครับในกรอบ เนี่ย เน้นหกตัวนี้ในกรอบนะครับแต่เด่นเลยก็คือเก้าสี่นะครับที่ผมวงให้เก้าสี่นะครับ เก้าสี่ เก้าห้าคือตัวรองก็สามารถเอาเก้าสี่กับเก้าห้าตัวนี้นะครับสองตัวนี้ ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเอา เออเน้นๆก็ สองตัวบนก็จะเน้นคือที่ผมวงนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวหนึ่งก็ว่าไปชนกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สองดับนะครับ พอสูตรที่ สูตรที่หนึ่งของนี้ก็จะมีหกและเจ็ดนะครับหก หกและเจ็ดจะเด่นผมจะลงเด่นให้เลย เด่นบน หกและเจ็ดนะครับ แล้วก็อีกตัวคือสามและสี่นะครับสามและสี่ ก็จะวงไว้คือตัวเด่นก็จะเป็นตัวหกนะครับหกและสามครับ ที่จะเด่นมากที่สุด ตัวล่างคือเก้าและสี่นะครับเก้าและสี่ อันนี้ผมก็จะลงให้หมดเลยนะครับคือว่าเน้นในกรอบนะครับ ในกรอบอันนี้ก็เน้นแค่ในนี้ เผื่อติดไว้นะครับอันนี้คือเผื่อนะครับ อ่า อันนี้ก็ถึงเวลา ที่ พอสมควรนะครับเพราะว่าผมก็ใช้เวลามาเยอะนะครับใช้เวลามาเยอะก็ คนที่ชอบก็ขอให้ติดตามนะครับคนที่ ดูผ่านๆก็ขอให้ดูผ่านไปนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางคือว่า ผมไม่ได้ อะไรมากเพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางนะครับคือมีหลุดมั่งมีเข้ามั่งนะครับ ก็มันก็ต้องมีหลุดมั่งคือเข้ามั่งนะครับ ผมไม่สามารถที่จะรู้ว่าตัวไหนจะมาได้ แต่รู้ว่าตัวไหนที่จะเด่น รู้แค่นี้นะครับ เพราะว่าคือแต่ละสูตรผม ไม่แน่ใจคือว่า มันเยอะครับ เลขมันเยอะ สูตรหนึ่งแต่ผมเน้นสูตรหนึ่งคือตายตัวนะครับ เพราะอันนี้ผมก็จะจับก็ไม่รู้ว่าจะจับถูกหรือเปล่า แต่ผมก็เน้นคือสูตรหนึ่งเป็นหลัก แต่เอาสองสูตรสองมาใส่ ถ้าใครชอบสูตรไหนก็เอาไปดูแล้วครับ ใส่โซนกับสูตรหนึ่งได้นะครับ ของผมแค่ทำคร่าวๆนะครับ ทำให้ดูคร่าวๆ นี่นะครับ ชอบสูตรแปดก็เอาไปใส่กับ สูตรที่หนึ่งเลย เนี่ยถ้าชอบสูตรแปดนะครับ ไปใส่กับสูตรที่หนึ่งได้นะครับ แต่สูตรเจ็ดเนี่ยโซนกับสูตรสองอยู่แล้ว ผมก็ยกมาให้คร่าวๆไปแล้ว ผมจะเน้นสูตรหนึ่งและสูตรสองนะครับ ก็สรุปสรุปแล้วกันก็ ก็จะมีตามนี้นะครับ ก็ที่เด่นๆก็คือหกสามครับหกสามที่จะเด่นมาที่สุด ถ้าสองตัวล่างก็เด่นเก้าและสี่นะครับเก้าและสี่ ผมวงไว้ให้แล้วนะครับ ที่จะเด่นๆนะครับ ทีนี้คือผมวงไว้ให้อย่างเดียวนะครับ คือตัวเด่นนะ แต่ก็อย่าลืมทิ้งไอ้ชุดนี้นะครับ อย่าลืมทิ้งกันนะครับ เอาเขียนในกรอบเลยนะครับ นี่นะครับ ก็อย่าลืมพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าคือว่า ตัวรองนะครับ ตัวรองแต่ที่เด่นก็มีดังนี้นะครับ มีเก้า เก้าสี่ แล้วก็สามหกบนก็อันนี้คือหนึ่งมันอาจจะหลุดมาได้ก็เป็นไปได้นะครับ หนึ่งอาจจะหลุด หลุดมาได้นะครับ ผมก็ใส่มาให้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ และได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ เอ่อ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยครับ พวกนี้ก็ เกษตรกรเนาะ ต้องทำนาทำไร่นะครับ พวกนี้ก็ ผมก็มีอาชีพเหมือนกัน ผมก็ งานก็เยอะ ก็ไม่มีเวลาให้เลย ผมก็เร่งรัดมาทำให้นะครับ อันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกัน ขอบคุณนะครับ